บทวิเคราะห์นี้เป็นข้อมูลจริง อาจมีถ้อยคำบางส่วนดูรุนแรงไปบ้าง เหมาะสำหรับคนชอบเชียร์กีฬาเป็นชีวิตจิตใจ หากถูกหมด มันคือเรื่องแปลก โดนแดก เรื่องปกติ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ สเต็ปบอลตายทาง YouTube ในเสาร์ที่ 2 ของเดือนกรกฎาคมนะครับ สเต็ป 2 ของค่ำวันนี้เราขึ้นเรือข้ามไปลีกนอร์เวย์D1ครับ Rosenborg ทีมอันดับ 6 ของตารางจะเปิดรังเลเคนดอร์ต้อนรับ Kristiansund ทุนหรือเปล่า ที่รั้งอันดับ 4 ในลีกณขณะนี้นะครับ Rosenborg ของโอเก้ฮารายเด้ฮะในผลงาน 5 เกมหลังสุดยังไม่ชนะใครเลยนะครับ และ 2 เกมหลังสุดทำได้แค่เสมอเท่านั้น เกมนี้ฮารายเด้จะส่งพอลและมอลินลงล่าตะข่ายครับ ที่ยิงรวมกันไปแล้ว 5 ประตู โดยเฉพาะในส่วนของพอลที่ตอนนี้นำดาวซัลโวของทีมนะครับ 3 ประตู ทางด้านของ Kristiansund ครับ ดูผลงานไม่น่าพรุนเลย หลังจาก 5 เกมนะครับ ล่าสุดพ่ายแพ้แค่เกมเดียวในเกมที่ออกไปเยือนเฮาเกซุนนะครับ สถิติคู่นี้เจอกันล่าสุดเนี่ยเป็นทางด้านของ Rosenborg ไม่หล่อกันครับ ถล่มไป 3-0 เรทราคาเปิดมาตอนนี้ให้เจ้าบ้านต่อที่ 0.5 และไหลไปที่ 0.75 นะครับ แทง 100 ได้ 84 ถ้าเกิดคุณเล่นเจ้าบ้าน ในขณะที่ถ้าเล่นทีมรองครับ น้ำล้นพ้นพัทยาเหลือเกินเวอร์ฮะ 1.16 ครับ คู่นี้เจอกันผมให้สูงเสียดฟ้าไป บ้ายิงกันแน่นอนในราคา 2.75 รอเม็ด 3 ใส่หวาปามกันทั่วเมืองครับ ขณะที่ศึกยักษ์ชนยักษ์รอบ 7 โมงเช้าครับแซมบ้าบราซิลจะชิงกับทัพฟ้าขาวอาร์เจนตินาในศึกโคปาอเมริกาที่บราซิลครับ เจ้าภาพอย่างบราซิล 20 เกมหลังสุด ที่เล่นในบ้านตอนนี้ยังไม่มีเกมไหนที่แพ้เลยสักนัดนะครับ ส่วน 5 เกมที่ผ่านมามีเพียงแค่เสมอกับเอกวาดอร์เท่านั้น นอกจากนั้นตบเรียงแถวเลยครับ เกมนี้เนี่ยจะไม่มีเกเบรียลเคซุสครับที่ติดโทษแบนทั้ง 2 นัดนะฮะคือเกมนี้เกมก่อนหน้านี้นะครับและเกมนี้นอกจากนั้นครับตีเต้เฮสโค้ดจิ้มอย่างเดียวเลยว่าจะส่งเอเวอร์ตันหรือว่าบาโบซาจากฟลาเมงโกลงล่าตะข่ายคู่หน้าเป้า 1-2 ฟูมิโนหรือซ้ายพ่อเลี้ยงริชาริสันส่วนพระเอกของงานเนียม่าครับรอเต้นท่าดีใจอยู่แน่นอนครับพร้อมบัญชาการในเกมรุก ทางด้านของทัพฟ้าขาวของลีโอเนลสโคลานี่ครับขงเบ้งหน้าหล่ออาจจะปรับมาเป็นแผนนะฮะ 4-2-3-1 นะครับหลังจากที่ทุกครั้งจะใช้ในระบบ 4-3-3 โดยเกมนี้เนี่ยอาจจะมีชื่อกุนอาเกโรลงมาเป็นหน้าเป้านะครับพร้อมกับอังเคลดิมาเรียที่เป็นตัวทีเด็ดในเกมนะครับโดยเกมนี้เนี่ยถ้าพูดถึงในเรื่องของเส้นทางการคว้าแชมป์นะครับต้องยกให้กับบราซิลเต็งหนึ่ง ในรอบที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่าได้เห็น Brasil ในชุดนี้เป็นชุดที่ครบเครื่องเหลือเกินนะครับทั้งกองหลังเตียโกซินวาคุมเกมเฟร็ดนะครับที่เล่นได้ดีนะครับในชุดทีมชาตินะครับส่วนสโมสรก็นะว่ากันไปนะครับ ส่วนศูนย์หน้าไม่ต้องพูดถึงนะครับครบเครื่องเหลือเกินนะครับผิดกับทางฝั่งของฟ้าขาวนะครับถ้าเกิดนะครับโดนแทงที่หัวใจเนี่ยแน่นอนนะครับตายสนิทเลยนะครับเกมไม่มีเมสซี่นะครับไม่รู้ว่าจะสู้อย่างไรกันดีนะครับวันนี้เลทราคาเปิดมาให้ Brasil นะครับต่อครึ่งนะครับดูตามมดงานของ Brasil สมน้ำสมเนื้อนะครับต่อครึ่ง แต่ว่าไปแล้วนะครับเกมนี้เป็นเกมนัดชิงฮะบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้ข้อมูลที่น่าสนใจเนี่ยนะครับเนียมาเนี่ยลงเล่นโคปาอเมริกาเนี่ยมาแล้วในปี 2011 ปี 2015 นะครับทำได้ดีที่สุดคือรอบ 8 ทีมสุดท้ายในปี 2011 นะครับในขณะที่เมสซี่ได้ฉายาว่า The King แต่ไร้มงกุฎนะครับนะฮะไม่สามารถพาทีมเป็นแชมป์ในการชิงโคปาอเมริกา 3 สมัยนั่นคือปี 2007 2015 และ 2016 นะครับเรียกว่าแมตช์นี้เนี่ยเป็นเกมชี้ชะตาเลยนะครับเพราะว่าเมสซี่เองก็ปาไปแล้ว 32 ปีนะครับเป็นคู่ชิงที่สนุกแน่นอน ตามทัศนะผมแล้วนะครับผมชอบบอลรองครับ Fight for Messi ดังนั้นครับขออยู่ฟ้าขาวกลัวหนาวที่ไหนฮะอาเจนตินาครับ คืนนี้